Hello my friend สูงวัยใช้ชีวิตให้มีความสุขวันนี้ เฮียพามาตลาดน้ำดอนหวาย สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้วันสบายๆของเฮียนะ เฮียก็จะพาเพื่อนๆมาเดินดู ตลาดน้ำดอนหวาย วันนี้วันที่ 9 นะ เดือนเมษา ก็ ใกล้สงกรานต์แล้ว มาดูกันว่า ปีนี้ 2024 ตลาดน้ำดอนหวายเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู โอเคนะ ตลาดดอนหวายนะ เป็นตลาดที่เฮียเดินบ่อย เพราะว่าเฮียชอบที่นี่ มีสินค้าที่ราคาไม่ค่อยแพง แล้วก็ รสชาติต่างๆก็โอเคเลย เดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปดูข้างในนะ ว่ามีอะไรบ้าง เป็นพวก ดอกไม้แห้ง ตั้งแต่ 9 บาท เด่นของดอนหวายเนี่ยนะก็คือของไม่แพง แล้วก็ ของค่อนข้างมีคุณภาพ หลายอย่างหาซื้อจาก อื่นไม่ได้นะฮะ ก็ส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นคนเก่าแก่ขายกันอยู่เอง โซนนี้เป็นโซนกลางตลาดนะฮะ ก็จะมีสินค้าที่เขา เอามาขายเป็นสินค้าเกษตร แพ็คให้เรียบร้อยเลยก็ราคาไม่แพงนะฮะ นี่ก็เริ่มเลย20 บาท ใหญ่30ของขึ้นชื่อของดอนหวายที่หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะ อาจจะไม่รู้ว่ามีถ้าไม่เคยมาก็คือ ขาหมูทอดนะฮะเป็นลักษณะคล้ายๆขาหมูเยอรมัน ดอนหวายนี่มีเป็ดพะโล้หลายเจ้านะฮะ นอกจากนายหนับแล้วก็ มีอีก 2-3 เจ้าที่มีชื่อเสียง ทางนี้ร้านเจ๊ต้อยนะฮะ ที่ปัญญาไทย พวกปลาทู ปลาตะเพียนต้มเค็ม ของดีดอนหวายนะฮะ นี่ก็จะเป็นผลไม้อบแห้งนะฮะ ดอนหวายเรามาวันธรรมดาก็ จะเดินค่อนข้างสบายหน่อย ตอนนี้เฮียอยู่ก็ประมาณสัก เที่ยงกว่าๆนะฮะ ก็คนไม่ค่อยเยอะ ร้านนี้เจ้าประจำเฮียนะฮะ หอยจ้อร้านนี้อร่อยมาก เดี๋ยวจะเดินไปก่อนเดี๋ยวจะย้อนกลับมาซื้อ ที่ดอนหวายก็ ส้มโอนะครับ โอน่ากินมาก เอาสักหน่อยนะ แคบหมูนะฮะ ดอนหวายจะมีร้านแกงอยู่2เจ้านะฮะอันนี้เป็นแกงโบราณคุณต้องนะฮะ ร้านนี้จะเป็นบ้าจ่างนะฮะกับ ข้าวห่อใบบัว ที่ร้านคุณออนดอนหวายนะฮะ ก็จะเป็นแนวจีนหน่อยก็เป็นลักษณะ ขนมเปี๊ยะ สูตรเนี่ยสูตรประธานเหมาเลยเหรอ
ลูกค้าบอกเราบอกว่าเป็นสูตรไม่ได้ที่ไหนก็เขียนหน้ากล่องนะอ๋อผมรู้นะสูตรประธานเหมา
สูตรประธานเหมา
ออนก็ว่า เราก็รู้ว่าสูตรของ
<laughs> กี่ปีแล้วฮะร้านนี้
อยู่มาตั้งแต่หนูยังไม่เกิด
เฮียพาไปกิน ขอบคุณครับ ครับ นี่เป็นชุดทานจีนนะฮะ ก็ แห้ง ทานแล้ว นี่ร้านน้ำพริกนะฮะร้านนี้ก็เป็น หน่อไม้ต้มใบยะนาง สารพัดน้ำพริกเลยนะฮะ นี่เป็นหมูแผ่นกรอบนะฮะ นี้เป็นปลาแห้งนะฮะ ผักบดย่าง นี่เป็นกลุ่มปลาตากแห้งนะฮะ นี่ของชอบเฮียเลยอันนี้ สละ นี่ร้านแม่สงวนนะฮะ ปลาทูต้มเค็ม ร้านนี้ปลาทูเจ้าประจำของเฮียเลย ขายไงเฮีย
แพ็คละ100ครับ
โอ้โหแพ็คละ100ตัวเบลเลอร์เลย
อร่อยเนื้อมัน
นี่เป็นข้าวโพดเทียมนะฮะ นี้อีกเจ้าหนึ่งที่มาซื้อประจำเลยก็ ร้านถั่วทอดนะฮะ นี้เรามายืนดูหมดเลยนะฮะ กล้วยหอม ใหญ่มาก อันนี้ดงมะม่วงกวนเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นมุมที่ ขาย ส้มโอนะฮะ นี่เป็นผลไม้อบแห้งนะฮะ มีทุเรียนสตรอเบอรี่ขนุน นี่มะม่วงอาทูนะฮะ ใหญ่มาก นี่น้ำดอกไม้50 บาทเอง โซนนี้จะเป็นต้นไม้นะฮะ <coughs> นี่ร้านเจ๊โป๊นะฮะร้านโปรดเฮีย นี่ผลไม้ดองนะฮะ โอเคเนาะ วันนี้ก็เดินมา ได้ของมาประมาณหนึ่ง ก็ถือโอกาสจบคลิปตรงนี้นะเพราะว่าเฮียก็เดินมารอบหมดแล้วแล้วก็โอ้โหร้อนวันนี้ร้อนมากเหนื่อยทั้งตัวเลย ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้า เพราะเดี๋ยวอาทิตย์นี้เฮียจะไปเที่ยว แถวบางสะเล ก็อาจจะมีอะไรป่ะให้ดูกัน โอเคนะบ๊ายบายครับ